เช้านี้เตรียมใส่บาตรกันนะคะ วันเกิดยายค่ะ ยิ้มยิ้มค่ะยายเออมือกันไว้แน่นๆใช่ไหมยายยิ้ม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 เออ ยายก็ขอให้ยายสุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกหลานไปนานๆนะคะ วันนี้วันเกิดยายนะคะ Happy birthday to you ค่ะ
Happy birthday to you
to you Happy birthday to you Happy birthday to you บาทกันนะจ๊ะโอ้โห พระมาแล้วลูก
โตสัมมา
สัมพุทธัสสะนะโม
โตระหะโตสัมมาสัม
สัมพุทธัสสะนะโม
นะโม
ตัสสะ
ตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ภะคะวะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
ปังสกุละ
ปังสากุระ
ติวลานิ
ติวรานิ
สัปปริวาลานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆสา
ภิกขุสังฆสา
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสุกุละ
ปังสกุระ
จีวลานิ
จีวรานิ
สัปปริวาลานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อามหากัง
อัมหากัง
ทีคลตัง
ตัง
ทิตายะ
กายะ
สุขายะ
สุขายะ
สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
วัตถุทานัง
วัตถุทานัง
ปัจจยทานัง
ปัจจยทานัง
อาสวัคยาวหัง
อาสวะขยาวหัง
นิพพานังโห
นิพพานังโหตุ
สา
สาธุ
สาธุ
ปฏิปันโนโตสาวกสังโฆ
สาธุ
ปฏิปันโนโตสาวกสังโฆ
อันนี้โยมเอาท่านจะหนักเลยอะ
ไม่เป็นไรโมทนาสาธุเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวสองอ่ะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังปังสุระจีวรังสามิกังเมหังปาปุนาติทุติยัมปีอิมังปังสุระจีวรังสามิกังเมหังปาปุนาติตติยัมปีอิมังปังสุระจีวรังสามิกังเมหังปาปุนาติ
สาธุ
อ้าวยกยกสักนิดนึง
แม่ยก แม่ยกขยับหน่อยเออ
จับ โมทนาสาธุวางจ้าวางจ้าเอาวาง
สาธุ
อโมทนาสาธุจ้าคุณโยม
สาธุ
เอาเตรียมตัวกรวดน้ำรับริวหาปุลาปาริปุเรนติสาขลัง เอวะเมวะอิโตทินางเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนรโสยถามณิโชติละโสยถา สัพเพติโยวิวาจันตุสาพะโลโควินันจตุมาเตภวะวันตลายโยสุขีทีคายุโคภวะพิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง
อื
พระลางขออำนาจคุณศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบารมีหลวงปู่สุ่มวัดลม
มสาธุ
จงลงมารวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย ดลบันดาลให้คุณโยมทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญ มั่งคั่งด้วยทรัพย์ สมบัติ เจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละ มีอายุยืนนาน มีผิวพรรณผ่องใส มีจิตใจเป็นสุข และมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สมบูรณ์ เจริญด้วยลาภยศสรรเสริญสุข ตลอดกาลทุกท่านทุกคนเทินสาธุเจริญทอนุเสือโมทนาสาธุนะคุณโยม
สาธ สาธุ